สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนตีคอร์ด เพลงการกลับมานะครับ คอร์ดที่ผมจะใช้เล่นในคลิปนี้ก็จะมีคอร์ด G ครับ B minor ครับ E minor D C และก็ A minor ครับ สำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ เรามาหัดจับคอร์ดกันก่อนนะครับ เริ่มจากคอร์ด G นะครับ คอร์ด G ใช้นิ้วนางจับที่เส้น 1 ช่อง 3 นะครับ นิ้วกลางจับที่เส้น 6 ช่อง 3 นะครับ แล้วก็นิ้วชี้จับที่เส้น 5 ช่อง 2 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด G นะครับ หรือว่าจะจับเฉพาะเส้น 1 ช่อง 3 เส้นเดียวก็ได้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ แต่เวลาดีดพยายามดีด ช่วงล่างนะครับ ช่วง 4 เส้นล่าง เริ่มจากเส้น 4 ลงไป ก็จะใช้แทนคอร์ด G ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็คอร์ดต่อไปเป็น B minor นะครับ B minor เริ่มจากนิ้วชี้จับที่เส้น 1 ช่อง 2 นะครับ นิ้วกลางจับที่เส้น 2 ช่อง 3 นิ้วนางจับที่ เส้น 4 ช่อง 4 แล้วก็นิ้วก้อยจับที่ เส้น 3 ช่อง 4 ครับ หรือว่าใครถนัดทาบก็ทาบ ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ B minor นะครับ แล้วก็คอร์ดต่อไปเป็น E minor นะครับ E minor ใช้นิ้วนาง จับที่เส้น 4 ช่อง 2 นิ้วกลางจับที่เส้น 5 ช่อง 2 ครับ อันนี้ E minor ครับ หรือว่าใครจะใช้ นิ้วกลางจับที่เส้น 4 ช่อง 2 แล้วก็นิ้วชี้จับที่เส้น 5 ช่อง 2 ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ คอร์ดต่อไปเป็นคอร์ด D ครับ คอร์ด D เริ่มจากนิ้วนางนะครับ นิ้วนางจับที่เส้น 2 ช่อง 3 นะครับ นิ้วกลางจับที่เส้น 1 ช่อง 2 นิ้วชี้จับที่ เส้น 3 ช่อง 2 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด D นะครับ ต่อไปคอร์ด C ครับ คอร์ด C เริ่มจากนิ้วชี้นะครับ จับที่เส้น 2 ช่อง 1 นะครับ นิ้วกลาง จับที่เส้น 4 ช่อง 2 ครับ นิ้วนางจับที่เส้น 5 ช่อง 3 ครับ อันนี้เป็นคอร์ด C นะครับ และก็คอร์ดสุดท้ายเป็นคอร์ด A minor นะครับ A minor ก็เลื่อน จาก เดิมเราจับคอร์ด C เราเลื่อนนิ้วนางนะครับ ที่เราจับเส้น3โทษนะครับที่เราจับเส้น5ช่อง3เราก็เลื่อนนิ้วนางลงมาจับที่ เส้น3ช่อง2นะครับ เปลี่ยนนิ้วนาง มาจับที่เส้น3ช่อง2เส้นอื่นเหมือนเดิมนะครับ A minor นะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับนิ้วชี้จับที่เส้น2ช่อง1ครับ นิ้วกลาง จับที่ เส้น4ช่อง2แล้วก็นิ้วนางจับที่เส้น3ช่อง2นะครับ อันนี้เป็น A minor นะครับ โอเคถ้าจับคอร์ดได้แล้วมารู้จักวิธีการตีคอร์ดนะครับ วิธีการตีคอร์ดในเพลงนี้ผมจะใช้อยู่2แบบนะครับเป็นแบบเต็มห้องกับแบบครึ่งห้องนะครับ แบบเต็มห้องผมจะใช้เป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดผมจะใส่ลงขึ้นเข้าไป ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลง อันนี้เป็นแบบเต็มห้องนะครับถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นนะครับ ก็ตัดออกก็ได้นะครับเหลือเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ดูนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง อันนี้ก็ใช้แบบเต็มห้องได้เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างนะครับ กาลเวลา ยิ่งนานยิ่งเปลี่ยนใจคน อันนี้เป็น แบบเต็มห้องใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นแบบไม่ต้องใส่ลงขึ้นนะครับ กาลเวลา ยิ่งนานยิ่งเปลี่ยนใจคน ได้เหมือนกันนะครับ และก็อีกวิธีหนึ่งจะเป็นแบบครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็จะตีลง2ครั้งแล้วก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ตัวอย่างนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลง อันนี้เป็นแบบ ครึ่งห้องนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นตัดออกนะครับเหลือเฉพาะลง2ครั้งแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลง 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 ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เธอบอกให้ฉันรอสักวัน จะย้อนมายังเชื่อในสัญญา ก็จะอยู่ในท่อนนั้นนะครับ การเล่นครึ่งห้อง หรือว่าตัดลงขึ้นก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดออกก็จะออกมาประมาณนี้นะครับดูนะครับ เธอบอกให้ฉันรอสักวันจะย้อนมายังเชื่อในสัญญา โอเค สำหรับการตีคอร์ดน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกในเพลงเลยนะครับ เราจะฝึกกันไปทีละท่อนนะครับ ก่อนจะร้องเพลงผมจะวนคอร์ดก่อนหนึ่งรอบนะครับคอร์ดที่จะใช้ก็จะมีคอร์ด G D C และก็คอร์ด D นะครับโดยเราจะตีเต็มห้องหมดเลยนะครับ ดูนะครับ กาลเวลา ยิ่งนานยิ่งเปลี่ยนใจคน แล้วก็เราก็มาลงคอร์ด G ตรงคำว่าการนะครับ ลงพร้อมกันเลยนะครับ กาลเวลา ยิ่งนานยิ่งเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนลง B minor นะครับเต็มห้องนะครับ คอร์ด G ก็เต็มห้อง B minor ก็เต็มห้อง ยิ่งนานยิ่งเปลี่ยนใจคน เปลี่ยนรักเปลี่ยนรัก E minor ครึ่งห้องนะครับ เปลี่ยนรักของคนของคนคนลง D ครับ D ก็ครึ่งห้องนะครับ คนเมื่อไกลห่าง ห่างลงคอร์ด C นะครับคอร์ด C เต็มห้องนะครับ ห่าง ยังกังวลลงคอร์ด G ตรงคำว่ายังนะครับยังกังวล ว่าเธอเปลี่ยนไปหรือยังลง B minor ตรงคำว่าไปนะครับ ไป หรือยัง ความหวัง ความหวังหวังลง E minor นะครับ E minor ครึ่งห้องนะครับ ความหวังนับ วันวัน D ครึ่งห้องเหมือนกันวันยิ่งเลือนลาง ล่างลงคอร์ด C นะครับคอร์ด C เต็มห้องครับ ก็จะสังเกตในท่อนนี้จะมี E minor กับคอร์ด D นะครับที่เป็นครึ่งห้องนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเต็มห้องนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆนะครับ เริ่มจากร้องเพลงเลยนะครับ ลงคอร์ด G พร้อมกับกาลเวลาเลย ลงคอร์ด G ตรงคำว่าการ ดูนะครับ กาลเวลา ยิ่งนานยิ่งเปลี่ยนใจคน เปลี่ยนรักของคนเมื่อไกลห่าง ยังกังวล ว่าเธอเปลี่ยนไป หรือยัง ความหวังนับวันยิ่งเลือนลาง เธอบอกแล้วก็มาลงเธอบอกลง A minor นะครับ A minor เราจะเล่นเป็นครึ่งห้องนะครับเธอบอกให้ฉันรอ รอลง B minor ครึ่งห้องเหมือนกัน รอสักวัน สักวันวัน A minor ครึ่งห้อง วันจะย้อนมา มาลง B minor ครึ่งห้อง มา ยังเชื่อ ยังเชื่อเชื่อลง A minor ครึ่งห้อง เชื่อในสัญญา ยา B minor ครึ่งห้อง ยา ว่าคงไม่นาน ว่าคงลงคอร์ด C เต็มห้องนะครับคอร์ด C ว่าคงไม่นาน จะพบกันใหม่ ลงคอร์ด D ตรงคำว่าพบเต็มห้องเหมือนกันนะครับ จะพบกันใหม่ เดี๋ยวเรามาดูติดๆก่อนนะครับ ในตรงนี้ ท่อนนี้ก็จะสังเกตว่าจะมีคอร์ด C กับคอร์ด D นะครับที่ เราเล่นเต็มห้องนะครับ ส่วน A minor กับ B minor เราจะเล่นเป็นครึ่งห้องนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ เธอบอกให้ฉันรอสักวันจะย้อนมา ยังเชื่อในสัญญา ว่าคงไม่นาน จะพบกันใหม่ แล้วก็มาลงคอร์ด G ก่อนนะครับ ในท่อนนี้คอร์ด G ก็จะตีเต็มห้องนะครับ ได้แต่หวังถึงการกลับมา กลับมามาลงคอร์ด D เต็มห้องเหมือนกัน มา ทั้งที่เธออยู่ ทั้งที่เธออยู่ A minor ครึ่งห้อง อยู่ไกลสุด สุดลง B minor ครึ่งห้อง สุด ฟ้าและอาจ และอาจลงคอร์ด C อาจไม่เหมือนเคย คอร์ด C ตรงคำว่าอาจนี่เป็น C ครึ่งห้องนะครับ อาจไม่เหมือนเดิม เดิมลงคอร์ด D นะครับ คอร์ด D ในเที่ยวแรกเราจะตี เต็มห้องนะครับแต่พอว่ารอบอื่นรอบที่ว่าซ้ำเราจะเล่นแค่ครึ่งห้องนะครับ มีเฉพาะรอบแรกที่ว่าเราเล่นเต็มห้อง และอาจไม่เหมือนเดิม แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G คอร์ด G ก็ เต็มห้องเหมือนกันครับ ได้แต่รอรักคืนกลับมา ได้แต่รอรักคืนกลับมามาลงคอร์ด D นะครับ มา ทุกคืนช่างเหน็บ ช่างเหน็บเหน็บลง A minor A minor ครึ่งห้องนะครับ เหน็บหนาวเหลือ B minor ครึ่งห้องเหมือนกันเหลือเกินกลัวกลัวคอร์ด C คอร์ด C ก็ครึ่งห้องกลัวเธอจะผิดคำลงคอร์ด D ครึ่งห้องครับ คำสัญญา สัญญายาลงคอร์ด G คอร์ด G เต็มห้องนะครับ ยา แล้วก็วนคอร์ดรอบหนึ่งนะครับ หลังจากคอร์ด G ก็เป็น D C แล้วกลับมา D นะครับ ก่อนจะไปขึ้นท่อนใหม่นะครับ ได้นะครับ เดี๋ยวดูติดๆนะครับ เริ่มจากลงคอร์ด G ก่อน ได้แต่หวังถึงการกลับมา ทั้งที่เธออยู่ไกลสุดฟ้าและอาจไม่เหมือนเดิม ได้แต่รอรักคืนกลับมา ทุกคืนช่างเหน็บหนาวเหลือเกินกลัวเธอจะผิดคำสัญญา อยู่ลำพังแล้วก็มาลงคอร์ด G ตรงคำว่าอยู่นะครับ อยู่ลำพังคอร์ด G ก็เป็นคอร์ด G เต็มห้องนะครับอยู่ลำพัง เฝ้ามองแต่นาฬิกา ลง B minor ตรงคำว่านานะครับเต็มห้องเหมือนกันนาฬิกา เพื่อนับลง E minor นะครับครึ่งห้องนะครับ นับ เวลา เวลาลาลงคอร์ด D ครึ่งห้องเวลาที่เลยผ่านลงคอร์ด C คอร์ด C เต็มห้องนะครับ ผ่าน เธอบอกให้ฉันรอ แล้วก็กลับไปซ้ำเธอบอกให้ฉันรอนะครับก็จะเล่นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราดูติดตรงนี้ก่อนนะครับ อยู่ลำพังนะครับ ลงคอร์ด G พร้อมกับอยู่เลย อยู่ลำพัง เฝ้ามองแต่นาฬิกา เพื่อนับ เวลาที่เลยผ่าน เธอบอกให้ฉันรอสักวันจะย้อนมา ได้นะครับในตอนนี้ แล้วก็จะซ้ำยาวมา จนจบ กลัวเธอจะผิดคำสัญญา อย่า เฝ้าแล้วก็มาต่อต้นที่ว่าต้นจบนะครับ เพราะกลัวเธอจะผิดคำสัญญา เฝ้าคอยการกลับมา ของเธอ เราก็มาลงคอร์ด C ตรงคำว่าเฝ้านะครับ คอร์ด C ครึ่งห้องนะครับ เฝ้าคอยการกลับมา การกลับมามาลงคอร์ด D ครึ่งห้อง ครึ่งห้องนะครับคอร์ด D มา ของเธอ ของเธอเธอลงคอร์ด G คอร์ด G ก็เต็มห้องนะครับ เธอ ต่อ ลงคอร์ด C ตรงคำว่าต่อ ต่อให้นานแค่ไหน ไหนลงคอร์ด D ตีลงไปทีเดียวนะครับ D ไหนฉันรอ ฉันรอรอลงคอร์ด G ทีเดียวเหมือนกัน เดี๋ยวผมต่อมาให้ดูนะครับ กลัวเธอจะผิดคำสัญญา กลัวเธอจะผิดคำสัญญา เฝ้าคอยการกลับมา ของเธอ ต่อให้นานแค่ไหนฉันรอ โอเคได้นะครับสำหรับเพลงนี้การกลับมานะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ คลิปเต็มก็อยู่ที่คอมเมนต์เหมือนกันนะครับกดลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย